สวัสดีทุกท่านด้วยละกันนะครับ มาอยู่กับ VOG สุดพร้อมกับ Speed Deliter เหมือนเดิม ในวันนี้เราจะมาในของ Speed Pass ซีซั่นล่าสุดเลยนะครับ ที่ โอ้โห หลายคนเขาถามหาว่ามาวันที่เท่าไหร่มาเมื่อไหร่ครับ โอ้โหสั่งเก็บเงินพร้อมที่จะเติมซื้อรถเซนเซียนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในของ Speed Pass ล่าสุดกันเลยนะครับ และทำการซื้อให้ทุกคนดูกันเลยนะฮะโอ้โห ถือว่า เติมเลยละกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูทีหลังนะว่ามีอะไรบ้างนะ ทำการกดซื้อ หรือว่าเปิดใช้งานก็ได้นะ ซื้อหรือว่าเปิดใช้งานก็ได้นะครับ นี่กดเข้าไป มันมี skin ด้วยนะ ซีซั่นนี้ถือว่ามี skin ด้วย นี่ ราคาอยู่ที่ 139 บาทนะครับ เดี๋ยวเราทำการเติมไปเลยนะ อันแรกเลยครับ สีฟ้า139 บาทนะครับ ที่เหลือเราค่อยทำการ เก็บ แล้วก็ทำ quest แล้วมันถึงจะได้รถลิโป้ถาวรหรือว่าคือรถเซนเซียน อุ้ยภาษาจีนก็มา กดซื้อเข้าไปได้เลยนะ ฮะ ยังไม่พร้อมซื้อเหรอ ชุดของขวัญที่ยังไม่พร้อมใช้งานเอา สรุปว่ายังซื้อไม่ได้ใช่ไหม ก็ คงงั้นแหละ จบ การรีวิว มาทำการเติม Speed Pass กันนะครับ ผม อุตส่าห์รอมาถึงจับใบหนึ่งแล้วนะ 12 นาฬิกานะครับ 41 นาที ตอนที่ผมเติมมันเติมไม่ได้ก็ ช่วงเช้าอ่ะเนาะ 9 โมงนั่นแหละ 10 โมงนั่นแหละ มันเติมไม่ได้ เดี๋ยว 12 โมงแล้วนะครับ ลองเติม ว่าเติมได้ยัง ไป กดเปิดใช้งานจะเหมือนเดิมเลยนะฮะ การเติมตรงนี้ก็ ยังเหมือนเดิมนะครับนะ39 บาทนะครับ สามารถทำการเติมได้แล้วนะ ผมซื้ออยู่ที่ 39 บาทเลยละกันนะครับ แล้วก็ทำการกดคลิกครั้งเดียวนี่ แล้วก็ ใส่ password เข้าไป ทำการชำระเงิน ก็คือช่วงเช้ามันเติมไม่ได้ เพราะว่ามันยังมีอาการบั๊กอยู่นะ ตอนนี้ทางเกมเขาแก้บั๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเติมแล้วก็ทำการซื้อ Speed Pass ล่าสุด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่เลย นี่ครับ มีของรางวัลมากมายต่างๆนะฮะ เดี๋ยวเราทำการกดรับเข้าไปแล้วก็ไป test ในของรถคันนี้กันไป รถเสือนะครับปีด้วยนะ เท่ดี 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 แล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยนะ สัตว์เลี้ยงตัวนี้มันไม่ดีนะ สัตว์เลี้ยงอ่ะ สัตว์เลี้ยงมันไม่ดี Speed Pass ซีซั่นนี้ แต่ว่ารถอ่ะมันดีนะครับ รถมันแรงนะฮะ ถือว่าดีมากๆเลยนะ ไหนขอดู pass สิ โอ้โหปาไปแล้ว 55 ยอมใจจริงๆ ซื้อ Speed Pass แล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาทำการรับของในของกิจกรรม ในพัดนะครับแล้วก็คือวิวSpeed Pass นั่นแหละก็อย่าลืมมารับด้วยล่ะ เพราะว่าถ้าเราเปิดแล้วเราต้องมารับนะครับ ให้เราทำการเก็บ Speed Pass มันง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนใครที่จะเติมนะครับในของ pass ก็สามารถเติมได้นี่ pass ของมันนะเขามีให้เติมอยู่นะฮะ นี่ใครที่จะซื้อในของ Review Speed Pass ก็ซื้อได้เลยนะครับ ซื้อไปที่ 99 บาทนะ ก็สูงสุดได้อยู่ที่ 1,160 แต้มหรือคือ point นั่นแหละนะครับรีวิวนะฮะอยู่ประมาณนี้เลย หรือจะเป็นในของการซื้อ baby นะครับ ซื้อชุด baby นี่ก็สามารถได้รับในของเลเวลอยู่ที่ 150 เหมือนกัน นี่เลย ก็มีกิจกรรมพวกนี้สำหรับ Speed Pass ซีซั่นนี้ก็อย่าลืมมารับด้วยละกัน Speed Pass ซีซั่นนี้นะครับรถก็คือเซนเซียน ชื่อเป็นภาษาจีนๆหน่อยละกันในของค่าแต่ละค่าต่างๆ ค่า dis ค่า speed ค่า nitro นะครับ M Tank Turn นะครับ อยู่ในระดับกลางๆ เกือบๆกลางเลยนะ รถคันนี้คือมันอยู่กลางๆอ่ะนะส่วนคุณสมบัติในของรถคันนี้นะครับ เรามาดูกันเลยมีอะไรบ้างนะครับ ทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะครับ มีคนโพสต์กันลงในกลุ่มกันกระจายแล้วก็ว่าได้ คุณสมบัติพิเศษก็คือเมื่อใช้ nitro หรือ M Tank นะครับ I Tank นั่นแหละนะทุกๆ 3 ครั้งนะครับ ความเร็วสูงสุดพื้นฐานนะครับ บวกขึ้นเป็น 5 กิโลเมตรนะครับ และมี Boost Power บวกเป็น 18%ได้รับ M Tank เพิ่มวินาทีละ 3%ทุกวิเป็นเวลา 7 วิ ถือว่าดีนะ คือเราใช้ในโตนะครับ เราใช้ 3 ครั้งนะครับ ความแรงจะเพิ่มมาเป็น 5 นะครับ อะไรก็ในของ Mini Boost Power จะบวกเป็น 18%นะครับ แล้วก็จะเพิ่มในของM Tank นะครับ ให้เก็บในโตง่ายขึ้นนะครับ มันจะเพิ่มมาให้เรา 3%เป็นเวลา 7 วิ ถือว่าดีมากเลยในของรถคันนี้นะครับ แต่ด้านการเลี้ยวอาจจะเลี้ยวยากหน่อยนะครับ ค่าดีมันน้อยนะฮะ ค่า turn มันต่ำด้วยนะครับ อยู่ในระดับกลางๆเองนะ มี skin ด้วยนะครับ skin กับไม่มี skin ก็คล้ายๆกันเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ค่อยแตกต่างอะไรมากเท่าไหร่ ใครชอบก็จัด ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ของการปรับแต่งนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาทำการปรับแต่งกันเลย กดไปตรงที่การตรวจสอบชิปเซ็ต Snapdragon Gen 8 Plus นั่นแหละ ใส่ตัวชิปเข้าไปนะ ผมบอกหลายๆคนแล้วนะครับ ด้านในการอัพรถในของรถคันนี้นะครับ ซึ่งก็คือว่าให้เรานะครับ ทำการ กดไปตรงที่แนะนำในการ Racing นะครับ เพื่อทำการอัพรถในของรถคันนี้นะฮะ คือมันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม มันจะมีว่าแนะนำ Racing แนะนำ Battle เนี่ย แค่เราทำการกดแค่นี้เราก็อัพรถตามสายที่เขาแนะนำไว้เลย อันนี้คือเป็นสาย Racing นะครับ มันจะอยู่ข้างล่างนะ เนี่ยเราต้องใส่ตัวชิปด้วยนะฮะ เราถึงจะสามารถกดจากตรงนี้ได้แนะนำ Racing แนะนำ Battle เนี่ย Racing มันจะเป็นอีกสายหนึ่ง Battle จะเป็นอีกสายหนึ่งเนี่ย มันจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับนะ โอเค ทุกคนเข้าใจกันก็อัพตามนี้แหละนะครับ ง่ายสุดละ ไม่จำเป็นต้อง test รีวิวอะไรมากมาย T point ไม่ค่อยมีแล้วเหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้น กดไปตรงนี้ที่แนะนำ Racing นั่นแหละอัพตามนี้กันเลยนะครับ ผมจะบอกทุกคนอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับ ในการอัพสายนะครับ ในของรถคันนี้นะครับเซียวเซียนนะครับ ก็คือทางด้านตัวเครื่องนะทางด้านซ้ายเลยครับ แล้วก็ในของล้อนะก็ซ้ายเลยครับ เชื้อเพลิงก็ซ้ายเลยครับ แล้วก็เทอร์โบเป็นสายตรงนะฮะ แล้วก็ M Tank นะครับ มีแค่สายเดียว นี่เลยครับ สายที่เราอัพกันนะครับ test เลยนะว่ารถคันนี้มันแรงยังไงมั่งดีหรือเปล่านะฮะ ความแรงอยู่ที่ปกติอยู่ที่ 200.9 ถือว่าวิ่งแบบธรรมดาไม่แรงนะ 200.9 เองนะฮะ ส่วนของ CW นะครับอยู่ที่ 288.3 นะฮะ WCW นะฮะ อยู่ที่ 292.7 CWW อยู่ที่ 310.5 ถือว่าดีเลยแรงใช้ได้เลยนะ อันนี้แบบไม่ติด skill นะครับ แบบว่าธรรมดาเพียวๆกันเลยนะฮะ CWW 8ติด skill นะครับ 315 เลยนะครับ ถ้ามันติด skill ก็ถือว่า 315 แล้ว skill ของมันก็จะเพิ่มมาถือว่า แรงมากเลยนะ 315 เลยนะแบบติด skill แล้วนะครับ ก็การ test ประมาณนี้เลยละกันนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปเล่นในแรงกันเลย ไปกันนะมีคนเอารถ Speed Pass มาด้วยแล้วนะครับนี่ฮะ Speed Pass ซีซั่นที่แล้วแล้วก่อนนะฮะซีซั่นนี้ล่าสุด โอ้มีตั้ง3คนเนี่ยแสดงว่ามีคนเขารอซีซั่นนี้อย่างเยอะมาก คือซีซั่นนี้ห้ามพลาดนะ เพราะว่าเป็นรถ Speed Pass ที่ ในเซิร์ฟจีนเนี่ยราคา10,000เพชรนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟไทยอ่ะ139 บาทนะฮะ ถือว่าคุ้มมากเลย เดี๋ยวเราลองมาเล่น rank แล้วก็ดูว่าดีหรือไม่ดีนะครับ จะได้รู้กัน ในของด้านการเลี้ยวการดีดการเก็บในโตนะฮะ นี่ ต้องสัมผัส ด้วยตัวเอง นี่ รถคันนี้มันเป็นรถลิปโป้ ใครๆหลายๆคนคิดว่าเป็นรถสีหมอคงนะ แต่ไม่ใช่ มันเป็นรถลิปโป้ DCUD เลยจ้า มิดบูทก็ยาวใช้ได้นะ มันมีในของมิดบูท power ด้วยนะฮะ โอ้ยพลาด แจ่ม โอ้ย221เลยว่ะ แรงว่ะ เก็บในโตให้เต็ม <laughs> ลวงอีกแล้ว ลวง2รอบเลย เจ็ดแต่ว่ารถ ลิโป้นี้ ที่ลองเล่นมาแล้วนะ การเก็บในโต ยากอยู่นะเหมือนว่าค่า charge time มันต่ำอ่ะ เก็บในโตยากหน่อย เป็นรถที่เก็บในโต อาจจะยากหน่อยนะครับ แต่ ถือว่าแรงไหม แรงนะครับ แรง อันนี้หลังจากที่เล่นครั้งแรกนะ ตาแรกนะครับ ต้องโชว์ครับ ริโป้ อันดับหนึ่ง มันต้องอย่างนี้ รถ Speed Pass ล่าสุดที่เป็นราคาหมื่นเพชรในเซิร์ฟจีนครับ แต่ราคาถูกๆในเซิร์ฟไทย ห้างพลาดเสียใจมากเองนะฮะ ว่าจะไหวไหม อยู่ติดขอบเกินไป ต้องสไลด์ฮะ โอ้โห ECU delay ได้น่าเกลียดจัง เอาเรื่อง เอาเรื่อง ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย คนนั้นอ่ะ นี่ โดนครับทีแสงนัดดานเลยฮะ แต่ว่าการเลี้ยวที่อยู่นะ ข้อความข้าว แน่ ECU delay และโอ้ อุบาทตาจัง ใครส่งเมสเสจมันเนี่ย ไอพวกคอนเซนเตอร์เนี่ย ส่งมาให้พลาดกันแล้วนะ ไอ้สกายวอล์กเกอร์ นี่ มันเพิ่มในโต N Tank ให้เราด้วยนะฮะ 3% เป็นเวลา 7 วิ ถือว่าดีนะ ถือว่าดี ถือว่าดีนะ เป็นไงล่ะ เอาลงแรงได้สบายเลยนะ โหซีซั่นนี้มีคนใช้ Speed Pass รถคันนี้เยอะมาก แสดงว่าดี แสดงว่าดี แหมรู้อยู่แล้วว่ามันดีอ่ะ มันก็ดีอยู่แล้วป้า เดี๋ยวเราเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปพูดกันนะครับ ว่ารถมันนี้มันมียังไงกันบ้างเนาะ จากความรู้สึกของผมนะที่ผมเล่นมานะครับว่า ไม่เป็นจังใดบ้าง ปล่อยในโตเพียวๆไปเลย เนี่ยมันดิสเก็บในโตแต่ยากหน่อยนะเมื่อกี้เห็นไหมผมเก็บในโตไม่เต็มซะด้วยเนี่ยมันไม่เต็มอ่ะ ไอ้คันนี้เหมือนว่าจะเก็บในโต ยากอยู่นะ แต่ยังดีนะที่มันมี skill ช่วยเพิ่มในของ ในโตให้ โอ้ย delay ละ อีซิวจ๋าอีซิวจ๋า เล่น delay อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ delay แบบนี้นะ คงจะไม่ถูกแซงหรอก ถ้าไม่ delay นะ คงจะไม่ถูกขับทีแซงหรอก มัน delay นี่แรงเพิ่มมาแล้วเห็นปะ โอ้โห ลงแรงได้สบายเลยว่าได้ในของรถ Speed Pass ซีซั่นนี้ พลาดไม่ได้ หลังจากที่เล่นในของตัวรถนะครับซิลเซียนนะครับรถลิโป้นี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีเลยว่าได้นะ สำหรับ Speed Pass นะครับที่ แหมถูกมากแรงมากนะครับ เป็นรถราคาหมื่นเพชรเซอร์จีน139 บาทเซฟไทย แต่ต้องเก็บ Speed Pass ให้มันได้1วิว150นะ ถึงจะได้ถาวรนะครับ ก็ถือว่าดีมากเลย รถคันนี้ถือว่าใครที่เป็นสายฟรีนะครับ งบน้อยก็ควรต้องซื้อนะครับ ต้องซื้อนะครับ ตามนั้นเลย สำหรับด้านการดีดในของรถคันนี้ถือว่าการดีดนะครับ ถือว่าได้อยู่แต่ไม่ได้ดีมากมายนะ ก็ถือว่าได้นั่นแหละ แต่ด้านในการเก็บ M Tank หรือว่าในโตเนี่ย ถือว่ายากอยู่นะ เพราะว่าที่ผมลองแล้ว คือมันเก็บได้ไม่เต็มอ่ะ เราต้องกดดีอีกนิดนึงให้มัน ให้มันอ่ะมันถึงจะเต็มนะครับ ซึ่งอาจจะยากอยู่นะครับ แต่ก็ลองเล่นไปนะครับ เดี๋ยวมันก็ชินเดี๋ยวมันก็เก็บง่ายเองแหละเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็เก็บง่ายนะครับ แต่ถ้าความแรงนี่ถือว่าแรงมากเลยว่าได้นะครับ แรงมาก ดีสุดๆเลยนะครับ skill ของมันก็ดีด้วยนะครับมอบมีเพียงแค่นี้เลยละกันนะครับสำหรับวันนี้ ก็ยังไงนะครับ วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ในของ Speed Pass ซีซั่นที่ 19 ในของรถซิลเซียนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆให้ผมด้วยละกันเดี๋ยวไว้เจอกันซีซั่นหน้านะครับอุ้ยพัดหน้าอุ้ยพรุ่งนี้ครับ คลิปหน้าครับผม โอเค นั่นแหละฮะ บ๊ายบาย